ใช่ไหมคบไปก่อน คิดเยอะ
จ้าผู้มีประสบการณ์ ขอคารวะรุ่นพี่ ผมคารวะพี่นะครับ ผมประสบการณ์น้อย
ทำไปน้อย
น้อยถ้าแบบ
อะไรไม่เอาแฟนเดี๋ยวเอาคนคุยก็ต้องเคยคุยกับคนอื่นมาบ้างแหละ
กะสิ คุยกับผู้ใดล่ะ จักสิคุยน้ำไผ่ บ่น่ากูบ่รู้เรื่อง
บ้าในชีวิตไม่เคยคุยกับใครเลยเหรอ
ต่อก่อนหน้านี้เหรอ
เออ
คุยแต่ไม่ได้คุยแบบ
คนคุยอะเข้าใจไหมคนคุยแบบ good morning good night อย่างเงี้ย
คน บ่เคยพอจักเสือจังสีนะอยากพออยากเห็นอยู่
ใช่เหรอทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนคิดถึงนะอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ
ถ้าไม่นับเป็นแฟนสมัยไม่มีเขาจะมาคิดถึงนะได้เนี่ยมี FC แฟนคลับ
คนคุยไง
ใครจะมาคิดถึงนะอยู่นี่
บ้าเธอไม่เคยมีคนคุยเหรอ
บรูภาษาอีสานเป็นบ่าวก็ได้เมียรถแม่ เป็นบ่าวหน่อยก็ได้เมียรถ บ่ได้มีแฟนมีเพื่อน
โอ๊
น้ำผัดจักเทือเด้อ
ย
เป็นบ่าวหน่อยก็ได้เมียรถ
สมัยนี้มันต้องมีคนคุยเว้ยแค่คุยแต่ไม่ต้องคบ
อ่ะ มันเธอมันเป็นแบบคน <coughs> ทันสมัยแล้วฉันคนสมัยก่อนเนาะ เป็นบ่าวอะไรเมียรถบ่ได้ไปขอผู้ใดทั้งสิ้น
มึงเหมือนคนสมัยก่อนเลยอ่ะ นี่คืออะไร
อ๋อ
ร้องไห้ตัดพ้อที่ไม่มีคนคุย
แต่พอ ใช่เรามัน เป็นอย่างนี้แหละ แล้วขอกลับเพื่อหมื่นละจาก 6,000
มีอยู่แล้วหรือเปล่า
โอ้ย
ทำเป็นไม่มี
ปานเจ้าของบ่มี
อะไร ทำไมมาที่ฉันล่ะฉันไม่มี
ฉันนี่เปิดออกมาได้เลยเปิดได้ดูเลยนี่โทรศัพท์ไม่มี
เธอก็เปิดไปสิแล้วทำไมเธอต้องเปิด
เอา บ่มีหมายว่าถ้าเกิดเทียมว่ามีเนี่ยเปิดได้เลยในเฟซในไม่มี
อ่ะไหนเปิดดิอ่ะกล้าเปิดปะล่ะ อ่ะเห็นปะ ทำเป็นพูด
เอ้า สิไปเปิดได้ไหนเนาะ
อ่ะเห็นปะทำเป็นพูดเดี๋ยวก็ไม่เปิด
ถ้าเปิดไปเจอ
อ่ะเห็นปะอ่ะเปิดให้ฉันดูคนเดียวอ่ะไม่ต้องให้คนอื่นดู
มันบ่มีม
อ่ะเห็นปะยังไม่กล้าเปิดเลยแล้วทำเป็นพูด
ันบ่มี บ่เปิดไปมันก็บ่มี
พูดไปเรื่อยไปเปื่อย
โทษ เปิดไปมันก็บ่มี อีหลี
พูดไปนั่นไปนี่แล้วก็ไม่เปิด
เปิดเป็นอันตราย
นะ
คนข้างๆไง
อะไรอ่ะ
<laughs> คนข้างๆไงเต็มไปหมด โอ้ย
เบสเปิดทางให้แล้วจ้า ไม่ได้เปิดทางอยากให้เปิดให้ดูอยากเผือก
เปิดเสื้อเบส
หนูขี้เผือก
บอเปิดกับโซ่ให้เบิ่งตลอด
อะไร
มาดูหน้าเขาจิตแบม อิปิติโซอิปิติโซเขาว่า
อะไรสวดมนต์ทำไมอ่ะ
เขาอ่านตามนี่ไง เปิดมาเป็นรูปตรงบี เปิดมามันจะเป็น
รีวิวกลิ่นหน่อยเย็นๆค่ะ มันเป็นแบบยาดมที่แบบ ก็กลิ่นหอมแล้วก็เย็นอะ
เมียนไหม
ดมไปแล้วมันก็เย็นอะ คือบอกไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นอะไรอะแต่ดมแล้วมันเย็นอะนึกออกปะ
แต่ง เป็นเพื่อนกัน
มันก็ไม่ได้แบบ ไม่มีมีความสมุนไพรแต่น้อย
สาระเนี่ย
เออแต่ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเป็น feel สมุนไพรแบบเหมือนแบบจากต้นหญ้าแบบมีกลิ่นคาวอะไรไม่มีอ่ะมันก็เป็นเย็นๆอ่ะแล้วก็มีความแบบเออรู้แหละว่ามีสมุนไพรแน่ๆ
อืม